สวัสดีค่ะ โห ตอนนี้บรรยากาศ อากาศดีเย็นสบาย ถ้ามี ถ้ามีเส้นผัดหมี่ ผัดหมี่ ผัดหมี่เหมือนกับสมัยเด็กๆนะคะ ก็คือผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนี่แหละ อ้าว อ้าว ทำไมมองไม่เห็นแล้ว กลายเป็นกิ่งไม้บัง งั้นหันมาทางด้านนี้ดีกว่า คันหันไปทางด้านเมื่อกี้ คนเดินผ่านไปผ่านมา หันมาที่ตรงตึกนี้ดีกว่า วันนี้นึกอยากจะกิน นึกอยากกินผัดหมี่ มันคือผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนั่นแหละ สมัยเด็กๆ อร่อยมาก ชอบกิน เวลามีงานบุญ มีงานบุญ ไม่ว่าจะมีหนังกลางแปลง หรือว่ามีหมอลำ เวลาไปเที่ยวงานบุญ อาจจะเป็นงานบุญนั้นบางครั้งก็จะอยู่ในบริเวณวัด บางครั้งก็อยู่สนาม สนามกีฬาของโรงเรียน เขาก็จะมีขายส้มตำ ชาวบ้านเขาก็จะเอาเสื่อมาปูกับพื้นนี่แหละค่ะ ขายส้มตำ ขายคั่วหมี่ ภาษาอีสานเรียกว่าคั่วหมี่ มันก็คล้ายๆกับผัดไทยถังแตก อร่อยนะ อร่อยอร่อยค่ะ ส้มตำก็อร่อย ก็เลยนึกอยากจะกินผัดแบบนั้น ทำเป็น โห ถ้าได้คั่วหมี่นั่นนะคะ ใส่กล่องมานั่งกิน นั่งกินไปไลฟ์ไปคุยไปตรงนี้นะ คงจะอร่อยมากๆ เป็นการใช้ชีวิตอีกมุมหนึ่งของคนแก่คนหนึ่งในต่างแดนนะคะ ก็หาความสุขทำอะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำ อย่างเช่น วันไหนว่างก็ไปเดินป่า หาเห็ด ช่วงหน่อไม้ก็ไปหักหน่อไม้ในป่าไผ่ ช่วงผักก็เดินเก็บผัก ในบริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้ค่ะ มันจะมีวัชพืชที่เป็นวัชพืชที่กินได้มากมาย แต่ในช่วงนี้มันที่มันมี ณ ตอนนี้ก็คือไอ้ลูก บีชพลัม มันเป็นพลัม พลัมพื้นเมืองของบ้านเมืองนี้ มันเป็นลูกเล็กๆนะคะ เดี๋ยวนั่งสักพักหนึ่งก็จะไป ไปเก็บพลัมนั่นนะคะ ตั้งใจจะเอาไปกวนทำแยมดูซิ มันน่าจะอร่อยค่ะ เมื่อตอนสักประมาณสองชั่วโมงที่แล้วร้อนมาก ร้อนจนแสบตัว แต่ตอนนี้อากาศเย็นลงเนอะเย็นลงสบายโอ้โหมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาถือไป เอ๊ะเหมือนแตงโม เหมือนแตงโม เห็นแล้วนึกอยากกินแตงโม แตงโมเนี่ยแค่กลิ่นเนี่ยก็ชื่นใจแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาฟัง แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ